ณ หอประชุมปางสีดา ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมหน่วยงานราชการ รัฐวิสาหกิจ องค์กรเอกชน และประชาชน ร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระราชกุศล และพิธีวางพานพุ่มดอกไม้ ถวายราชสักการะ เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย และกล่าวถวายราชสดุดี เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ และแสดงความจงรักภักดี นายอรรถนิติ ดิษฐอำนาจ องคมนตรี ในฐานะกรรมการโครงการกองทุนการศึกษา เดินทางมายังจังหวัดสระแก้ว เพื่อตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา และโรงเรียนเครือข่ายด้านคุณธรรม จริยธรรม ในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว โรงเรียนในโครงการกองทุนศึกษา 5 โรงเรียน และโรงเรียนเครือข่าย 2 โรงเรียน ระหว่างวันที่ 19-20 กุมภาพันธ์ 2568 โดยมีนายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้องให้การต้อนรับสำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้เพื่อตรวจเยี่ยมและติดตามผลการดำเนินงานของโรงเรียนในโครงการกองทุนการศึกษา และโรงเรียนเครือข่ายด้านคุณธรรมจริยธรรมในพื้นที่จังหวัดสระแก้ว ติดตามการพัฒนาทางการศึกษา การจัดการศึกษาตามแนวทาง 3 เสาหลัก 5 กลยุทธ์ ตลอดจนปัญหาข้อขัดข้องอื่นๆพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์ประธานมูลนิธิรัฐบุรุษเปิดงานวันสถาปนาศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรมูลนิธิรัฐบุรุษครบรอบปีที่ 15 ณ ศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรมูลนิธิรัฐบุรุษบ้านซับใหญ่ตำบลโนนหมากเค็งอำเภอวัฒนานครจังหวัดสระแก้วเมื่อเดินทางมาถึงประธานมูลนิธิรัฐบุรุษสักการะพระพุทธมหาจักรพรรดิเกษตรเมตตาประชานาถสักการะรูปหล่อพลเอกเปรมติณสูลานนท์รับฟังบรรยายสรุปผลการดำเนินงานพร้อมด้วยผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วหัวหน้าส่วนราชการในพื้นที่ให้การต้อนรับจากนั้นประธานมูลนิธิรัฐบุรุษมอบโล่และใบประกาศกิตติคุณให้กับผู้สนับสนุนทางวิชาการและมอบรางวัลให้กับเกษตรกรผู้ที่มีผลงานรับผิดชอบแปลงยางพาราผ่านการประเมินมาตรฐาน GAP เดินเยี่ยมชมนิทรรศการจากนั้นประธานมูลนิธิรัฐบุรุษพร้อมคณะนั่งรถรางเพื่อเยี่ยมชมกิจกรรมภายในศูนย์การเรียนรู้ด้านการเกษตรมูลนิธิรัฐบุรุษ ที่ห้องประชุมร12 1003 รอ.อำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้ว นายภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมด้วยนายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคมนายสรวงศ์เทียนทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬาหน่วยงานกสทช.ทหารตำรวจและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเดินทางลงพื้นที่จังหวัดสระแก้วเพื่อประชุมติดตามการปฏิบัติงานและแก้ปัญหาแก๊งคอลเซ็นเตอร์บริเวณชายแดนไทยกัมพูชาฝั่งปอยเปตประเทศกัมพูชาโดยมีนายปริญญาโพธิสัตว์ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้วรายงานสถานการณ์ในภาพรวมของจังหวัดขณะที่พลโทอมฤตบุญสุยาแม่ทัพภาคที่ 1 รายงานการซีลพื้นที่ชายแดนภายใต้เขตรับผิดชอบของกองทัพภาคที่ 1 ตามนโยบาย Seal Stop Safe และพลตำรวจตรีทิตวัฒน์สุริยฉายรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 2 รายงานผลการปราบปรามยาเสพติดปัญหาอาชญากรรมทางเทคโนโลยี การกำกับดูแลผู้ที่เดินทางเข้าออกชายแดน และการปราบปรามการค้ามนุษย์ โดยนายภูมิธรรมให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนว่า ที่ประชุมมีข้อเสนอให้มีการก่อสร้างกำแพงรั้วตามแนวชายแดนไทยกัมพูชา ระยะทาง 55 กิโลเมตร เพื่อสกัดกั้นขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์และปัญหาการลักลอบข้ามแดน ซึ่งอยู่ระหว่างการตรวจสอบและศึกษาว่าจะสร้างในลักษณะแบบไหน สามารถป้องกันปัญหาเรื่องอะไรได้บ้าง ณหอประชุมปางสีดา
ซึ่งจะต้องไปดู
ศาลากลางจังหวัดสระแก้ว นายกองเอกปริญญาโพธิสัตว์ ผู้บังคับการกองอาสารักษาดินแดนจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธี โดยจัดให้มีพิธีสงฆ์พิธีอ่านสารของผู้บัญชาการกองอาสารักษาดินแดน จากนั้นเป็นพิธีมอบเข็มอาสารักษาดินแดนสดุดี มอบเกียรติบัตรให้แก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่เกษียณอายุ มอบเกียรติบัตรให้แก่สมาชิกกองอาสารักษาดินแดนที่มีผลการปฏิบัติงานเป็นเลิศ และแม่บ้านมหาดไทยจังหวัดสระแก้ว ร่วมมอบทุนมูลนิธิอาสารักษาดินแดน ทุนการศึกษาชมรมแม่บ้านมหาดไทย และทุนการศึกษาบุตรของข้าราชการ พนักงาน ลูกจ้าง และสมาชิกกองอาสารักษาดินแดน จังหวัดสระแก้ว เปิดงานจัดแสดงและจำหน่ายสินค้า มหกรรมการค้าชายแดน สีสันสระแก้ว 2025 ณ บริเวณข้างศูนย์การค้าสตาร์พลาซ่า ตำบลอรัญญประเทศ อำเภออรัญญประเทศ โดยมีนายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธาน และบริเวณหน้าสำนักงานเทศบาลตำบลตาพระยา นายสุนทร มูนาวเราะ นายอำเภอตาพระยา เป็นประธานเปิดงานดังกล่าว สำหรับงานมหกรรมการค้าชายแดน สีสันสระแก้ว 2025 จัดขึ้นเพื่อสร้างรายได้และพัฒนาขีดความสามารถในการแข่งขัน และเพิ่มช่องทางการตลาดให้กับผู้ประกอบการ รวมทั้งเป็นการส่งเสริมและพัฒนาตลาดเขตเมืองชายแดนของจังหวัด โดยสร้างการรับรู้ในสินค้าที่มีศักยภาพ ผลักดันให้เกิดการค้า การลงทุน และกระตุ้นให้เกิดการฟื้นฟูเศรษฐกิจของจังหวัดสระแก้ว ณ ห้องประชุมสานิตนาคสุขศรี วิทยาลัยชุมชนสระแก้ว นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ แนวทางการให้บริการของกองทุน และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการบริหารจัดการเงินกองทุน พัฒนาสหกรณ์ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เพื่อให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับหลักเกณฑ์การให้เงินกู้ กพส.การจัดทำแผนธุรกิจสหกรณ์ การจัดทำแผนงานหรือโครงการประกอบคำรอกู้เงิน กพส.รวมทั้งให้ความรู้ความเข้าใจกับสหกรณ์เกี่ยวกับแนวทางการไกล่เกลี่ยก่อนฟ้อง กระบวนการฟ้องร้องการดำเนินคดี แนวทางในการดำเนินคดี และการจัดจ้างทนายความของกรมส่งเสริมสหกรณ์ แนวทางในการติดตามเร่งรัดหนี้ของสหกรณ์และสมาชิกสหกรณ์ให้กับเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานของสหกรณ์ ที่บริษัทรุ่งเรืองผลจำกัด ตำบลคลองหินปูน อำเภอวังน้ำเย็น นายปริญญาโพธิสัตว์ ผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว พร้อมด้วยส่วนราชการที่เกี่ยวข้อง และผู้นำชุมชนในพื้นที่ เข้าเยี่ยมชมการดำเนินงาน และให้คำปรึกษาแก่สถานประกอบการอุตสาหกรรมแบบบูรณาการ เพื่อฟังปัญหาของผู้ประกอบการ เพื่อให้ภาครัฐได้ดำเนินการช่วยเหลือ แก้ไข และร่วมกันหาแนวทางในการทำงานร่วมกัน ระหว่างภาครัฐและภาคเอกชน ณ บริเวณอุทยานแห่งชาติปางสีดา หมู่ที่ 7 บ้านคลองน้ำเขียว ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว นายชวเนศ ยิ้มประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานคิกออฟในการรณรงค์ประชาสัมพันธ์ การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 โดยมีส่วนราชการ ภาคประชาชนร่วมกิจกรรมดังกล่าว เพื่อรณรงค์ประชาสัมพันธ์ การป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่า หมอกควัน และฝุ่นละอองขนาดเล็ก PM 2.5 ณ โรงเรียนทับราชวิทยา ตำบลทับราช อำเภอตาพระยา นายสุนทร มูนาวเราะ นายอำเภอตาพระยา เป็นประธานในพิธีเปิดงาน วันรณรงค์ให้ปลอดควันพิษจากไฟป่า ประจำปี 2568 โดยการบูรณาการความร่วมมือกับส่วนราชการต่างๆ มีวัตถุประสงค์เพื่อรณรงค์ให้ประชาชนและเกษตรกร งดการจุดไฟเผาป่า เผาไร่นา ลดควันไฟที่เกิดจากการเผาไหม้ และก่อให้เกิดหมอกควันพิษ เพื่อสร้างความรู้ ความเข้าใจ ตระหนักถึงอันตรายและผลกระทบของไฟป่า และหมอกควันที่เกิดจากไฟป่า รวมถึงการตระหนักรู้ด้านฝุ่นละออง PM 2.5 ณ หอประชุมใหญ่ องค์การบริหารส่วนจังหวัดสระแก้ว ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว นางพัชรี สาลาสิน รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว ประธานในพิธีเปิดโครงการสัมมนาเครือข่ายการพัฒนาฝีมือแรงงาน ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช 2568 เพื่อพัฒนาเครือข่ายการพัฒนาฝีมือแรงงาน เพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ ยกระดับศักยภาพแรงงาน และลดความเหลื่อมล้ำทางรายได้ ส่งเสริมการพัฒนาทักษะในการประกอบอาชีพแบบออนไลน์ และออกหน่วยเคลื่อนที่บริการ และให้ทราบถึงแนวทางการดำเนินโครงการเพิ่มทักษะแรงงานอิสระ และกลุ่มเป้าหมายเฉพาะ เพื่อเพิ่มโอกาสในการประกอบอาชีพ มีผู้เข้าสัมมนาที่เป็นวิทยากรฝึกอบรมอาสาสมัครแรงงาน บัณฑิตแรงงาน ผู้นำชุมชน ผู้นำกลุ่มอาชีพ ภาครัฐที่รับผิดชอบด้านการพัฒนาอาชีพในชุมชน องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เจ้าหน้าที่ในสังกัดกระทรวงแรงงาน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องจำนวน 90 คน ณ ห้องประชุมเฉลิมพระเกียรติ เทศบาลวังน้ำเย็น อำเภอวังน้ำเย็น นายกิจจา สวรส นายอำเภอวังน้ำเย็น เป็นประธานในพิธีมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการ อันเนื่องมาจากการประสบภัยที่เกิดจากการใช้รถใช้ถนน ซึ่งจังหวัดสระแก้วได้รับมอบอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการจำนวนทั้งสิ้น 17 รายการ รวมเป็นเงินค่าอุปกรณ์ช่วยเหลือผู้พิการทั้งสิ้น 1,156,000 บาท วันที่ 19 กุมภาพันธ์ 2568 นายสุเทพ ชัยวัฒน์ ปลัดจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนา เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ตำรวจ ทหาร วิทยากรจิตอาสา 904 ประจำจังหวัดสระแก้ว หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนจิตอาสาจังหวัดสระแก้ว ร่วมกันทำความสะอาดและปรับปรุงภูมิทัศน์ บริเวณโดยรอบอุทยานพุทธมณฑลสระแก้ว หมู่ที่ 2 ตำบลท่าเกษม อำเภอเมืองสระแก้ว จังหวัดสระแก้ว โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้จำนวน 200 คน วันที่ 20 กุมภาพันธ์ 2568 นายสุเทพชัยวัฒน์ ปลัดจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม จิตอาสาพัฒนา เราทำความดีด้วยหัวใจ โดยร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ตำรวจ ทหาร วิทยากรจิตอาสา 904 ประจำจังหวัดสระแก้ว หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ เทศบาลตำบลวังทอง กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนจิตอาสาจังหวัดสระแก้ว ร่วมกันทำความสะอาด ปรับปรุงภูมิทัศน์ และปล่อยพันธุ์ปลา ณ โรงเรียนบ้านโคกน้อย หมู่ที่ 4 ตำบลวังทอง อำเภอวังสมบูรณ์ โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้จำนวน 200 คน วันที่ 24 กุมภาพันธ์ 2568 นายชวเนศ ยิ้มประเสริฐ รองผู้ว่าราชการจังหวัดสระแก้ว เป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรมจิตอาสาพัฒนา เราทำความดีด้วยหัวใจ เนื่องในวันที่ระลึกพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย โดยร่วมกับหัวหน้าส่วนราชการระดับจังหวัด ตำรวจ ทหาร วิทยากรจิตอาสา 904 ประจำจังหวัดสระแก้ว หัวหน้าส่วนราชการระดับอำเภอ เทศบาลตำบลคลองหาด กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน และประชาชนจิตอาสาจังหวัดสระแก้ว ร่วมกันทำกิจกรรมสาธารณประโยชน์ เช่น ปลูกต้นไม้ และทำความสะอาดบริเวณโดยรอบวัดคลองหาด หมู่ที่ 7 ตำบลคลองหาด อำเภอคลองหาด โดยมีผู้เข้าร่วมกิจกรรมครั้งนี้จำนวน 250 คน